นับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการบันเทิงกับการจากไปของพระเอกยุค 90 โอไมเคิล พูพาร์ต ที่เคยฝากผลงานในวงการบันเทิงมากมาย ทั้งผลงานแสดงละคร ภาพยนตร์ โฆษณา และ MV ก่อนเจ้าตัวจะจบชีวิตภายในบ้านพัก เมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 มกราคม 2565 ในขณะที่แฟนสาวของไมเคิลซึ่งเป็นคุณแม่ของนักร้องนักแสดงหนุ่มบาสสุรเดชก่อนที่จะมาคบหากับไมเคิลได้โพสต์ไว้อาลัยต่อการจากไปของพระเอกยุค 90 ผ่าน IG Story เป็นจำนวนมาก จากนั้นแฟนสาวไมเคิลเปิดใจถึงวินาทีที่ได้คุยกันเป็นคืนสุดท้ายก่อนที่ไมเคิลจะจบชีวิตผ่านรายการเรื่องเล่าเช้านี้ว่าเธอรู้จักไมเคิลมาเป็นปีที่ 20 แล้วและได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันที่จังหวัดเชียงใหม่มากกว่า 9 ปีโดยไมเคิลรักและช่วยดูแลลูกๆมาโดยตลอดแม้จะไม่ใช่ลูกแท้ๆโดยช่วง 5-6 เดือนที่ผ่านมาตอนที่ไมเคิลย้ายมาอยู่กรุงเทพได้บอกเลิกเธอก่อนเธอจึงย้ายไปอยู่จังหวัดเชียงใหม่กับลูกๆแต่ยังมีการคุยโทรศัพท์กันมาตลอดพร้อมยืนยันว่าไม่ได้ทิ้งไมเคิลเพราะเขาเป็นโรคซึมเศร้า ส่วนวันสุดท้ายที่คุยกับไมเคิลนั้นตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่มของวันที่ 15 มกราคม 2565 และก่อนจะวางหูโทรศัพท์ไมเคิลได้โมโหขึ้นมาจึงเลือกที่จะไม่คุยจากนั้นไมเคิลอัดคลิปเสียงส่งเข้ามาทางไลน์แต่ยอมรับว่ามาเปิดฟังทีหลัง แฟนสาวให้เหตุผลว่าถ้าเราเปิดฟังทันทีเขาจะโทรมาเรื่อยๆซึ่งคาดว่าไมเคิลน่าจะจบชีวิตหลังวางหูโทรศัพท์ไปและอยากไปเคารพศพไมเคิลเป็นครั้งสุดท้ายพร้อมทิ้งท้ายว่าไมเคิลกับเธอรู้ดีที่สุดขอเก็บสิ่งดีๆไว้ดีกว่าโดยช่วงหนึ่งของการให้สัมภาษณ์แฟนสาวของไมเคิลเผยคลิปเสียงสุดท้ายของไมเคิลซึ่งในคลิปเสียงดังกล่าวเหมือนเป็นการสั่งลาเธอแถมช่วงหนึ่งของคลิปไมเคิลพูดว่าถ้าชาติหน้ามีจริงเราคงจะได้พบกันอีกจำไว้นะผมรักคุณจนสุดหัวใจมากที่สุด และวันนี้ 18 มกราคม 2565 ที่บริเวณศาลา 9 วัดสาครสุนประชาสรรค์เต็มไปด้วยบรรยากาศความโศกเศร้าของครอบครัวญาติสนิทพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงรวมถึงแขกท่านอื่นที่ทยอยเดินทางมาร่วมเคารพศพและร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมต่อการจากไปของไมเคิลเป็นคืนที่ 2
การเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย มันมีหลายสาเหตุแหละครับก็หนึ่งในนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องของครอบครัว นะครับที่ทำให้ตัดสินใจแบบนี้ไป แต่สุดท้ายแล้ว มันอยู่ที่เขาแหละครับไอ้โรคบ้าๆแบบนี้มัน ถึงเวลานี้ก็ มันไม่ใช่สิ่งสำคัญ นะครับ ถ้าเผื่อเขาฟังอยู่ก็ผมก็ขอเรียนเชิญที่นี่เราไม่ มาลาพี่ผมถ้าสุดท้ายก็ โอเคครับ เราไม่ได้ติดใจได้